อ่า สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
อ่า ก็อันนี้ อ่า
ลูกค้ามาดูรถ
อ่า ลูกค้ามาดูรถ
ครับลูกค้ามาดูรถ
อ่ะถาม ความรู้สึกลูกค้าหน่อยครับ ว่ามาดูรถรับรถ เป็นยังไงบ้างครับ
ตรงตามรูปภาพไหมครับ ตรงตามปกไหม
ตรงตรงตามรูปภาพแล้วก็ตรงตามปุ่มตรงตามสเปคที่ที่ที่เลือกไว้เลยนะครับ แล้วก็
อืม
รถสวยฮะ
รถสวยนะครับ
รถสวยรถสวย
แล้วก็
สภาพโอเคเลยเยี่ยมเลย
หลังจากที่ได้ลอง test ขับอะไรนะครับ ก็คือเรื่องระบบแล้วก็ เครื่องเกียร์ช่วงล่างนี้เป็นยังไงบ้างครับผม
ดีครับก็ ระบบต่างๆ ก็ถือว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละนะครับ แล้วก็ช่วงล่างก็นิ่มนะครับ
อืม
ก็คือถูกใจครับถูกใจ
โอเคครับผมก็ถูกใจเนาะนี่นะครับ
เยี่ยมเลย
ก็เป็น Ford EcoSport นะครับ ปีสี่ก็ลูกค้าเดินทางมาจาก
มาจาก
ชัยภูมิ
มาจากชัยภูมิ
ชัยภูมิครับชัยภูมิ
ใช่ชัยภูมิ
โอเค วันนี้ก็ได้รับรถก็สวยถูกใจนะครับ
เรียบร้อยแล้ว สวยถูกใจ
นี่นะครับ นี่นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ